สวัสดีครับนักเรียนวันนี้เราก็จะมาทำนะครับ ใน แบบฝึกหัด 7.3 การเขียนแสดงวันเดือนปี วันเดือนปีนะครับก่อนอื่นนะครับคุณครูขออนุญาตพูดคร่าวๆถึงคำตอบในแต่ละข้อก่อนนะครับ ในข้อที่ แสดงให้ดูนี้นะครับ วันเดือนปีนะครับวันก็คือวันที่2เดือน1เดือน1ก็คือเดือนมกราคมนะครับ แล้วก็ปีพ.ศ. 2560 ถ้าเกิดเขียน60นะครับก็เติมตัวเลข25เข้าไป บวกกับ60ก็เป็น2560นะครับ อันนี้ก็คือ4เดือน9เดือน9เดือนอะไรเดี๋ยวเราก็ดูตามปฏิทินที่เรามีนะครับ เราก็ดูตามปฏิทินที่เรามีนะครับ แล้วก็61ก็คือปี2561ก็บวกเข้าไปตามคล้ายๆตามนี้นะครับ ส่วนอันนี้นะครับ วันที่21เดือน12แล้วก็ ปี อันนี้เป็นปีคริสตศักราชนะครับถ้าเกิดเป็น20เราก็เอา20บวกกับ20นะครับก็เท่ากับปีคศ2020นะครับนักเรียนดูตรงนี้นะครับ2020อันนี้ก็2562 2561 2562 2563 2561 2019นะครับนักเรียน อันนี้ข้อนี้ก็คือมันจะประหลาดก็คือเป็นปีคริสตศักราชเป็นปีคริสตศักราชนะครับ2019คุณครูเขียนสั้นๆไว้ตรงนี้ก่อนอันนี้ก็คือ2561นะครับ ปัญหาเรื่องปีก็จบลงไปแล้วนะครับคุณครูก็เริ่มทำเลยนะครับ ในแบบฝึกหัดนี้นะครับอันนี้ก็เป็นวันที่นะครับวันที่ แล้วก็4เดือน9นะครับ นักเรียนก็ดูปฏิทินนะครับ เดือน9ก็คือเดือนอะไรแล้วก็พศนะครับพศ2561นะครับเดี๋ยวคุณครูจะทำการ แปะปฏิทินให้นะครับ เพื่อความง่ายต่อการเรียนนะครับ โอเคนะครับคุณครูก็ได้ทำการแปะ ปฏิทินไว้ให้เรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้คุณครูก็จะใช้งานปฏิทินนะครับ ว่าอันนี้มันเดือน12คือเดือนอะไรนะครับเราดูจากความเข้าใจจากตรงนี้ก่อนนะครับเดือน12คือเดือนอะไรนะ ถ้าเกิดเราดูปฏิทินคุณครูแตะนี่ขยายปฏิทินนะครับเดือน12ก็คือเดือนธันวาคม ก็คือเดือนนี้เองนะครับเดือนสุดท้ายของปีนะครับนี่คือการแปะปฏิทินไว้นะครับ เราก็วันที่21นะครับ แล้วก็เดือนธันวาคม เดี๋ยวคุณครูย้อนกลับไปทำอีกข้อหนึ่งนะครับข้อหนึ่งคุณครูยังไม่ได้ทำ แล้วก็ปีคศนะครับ ปีคศนะครับ2020นะครับนักเรียน เพราะว่ามันเป็นปีลงท้ายด้วยเลข20ก็ต้องเป็นปีคริสตศักราชนะครับ ส่วนในข้อหนึ่งนะครับ เดือน 9นะครับเดือน9นักเรียนดูนี่นะครับเดือน9เดือน9ก็คือเดือน1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน คุณครูขอโทษนะครับ คุณครูคิดว่าคุณครูแปะปฏิทินผิดนะครับมันจะต้องมี12เดือนนะครับนักเรียนรอสักครู่นะครับ ก่อนอื่นนะครับคุณครูจะทำการแปะปฏิทินก่อนนะครับเพื่อความง่ายต่อความเข้าใจนะครับ คุณครูขอแปะปฏิทินก่อนนะครับอันนี้เป็นปฏิทินนะครับเดี๋ยวคุณครูจะย่อไว้ แล้วเวลาใช้งานคุณครูก็จะ เคลื่อนย้ายนะครับ ในข้อที่1นะครับวันที่4เดือน9ปี 2561นะครับ ทีนี้เรามาดูกันว่าเดือน9คือเดือนอะไรนะครับคุณครูจะขยายปฏิทินให้นะครับนักเรียน ถ้าเกิดนักเรียนพบนะครับอันนี้ก็คือเดือน 1เดือน2เดือน3เดือน4เดือน5เดือน6เดือน7เดือน8เดือน9เดือน9ก็คือเดือนกันยายนนะครับเดือนกันยายนนั่นเองนะครับคุณครูขออนุญาตเก็บปฏิทินนะครับ เราก็พบแล้วเดือนกันยายนนะครับก็คือเดือน9เราก็เอาไว้ตรงนี้ก่อนนะครับ ก็คือ วันที่4แล้วก็ เดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ปีพศนะครับพจุดสจุดนะครับ2561 จบไปแล้วนะครับในข้อแรก ในข้อที่2นะครับ ในข้อที่2อันนี้คือปี 20 ตามที่เราเรียนรู้นะครับ20บวกกับ20นะครับ ปีคศหรือคริสตศักราช วันที่เราก็เรียนเราก็เหมือนเดิมนะครับวันที่21เดือน12เดือน12นี่ก็คือเดือนสุดท้ายของปีนะครับนักเรียนเดือนสุดท้ายของปีมันก็เป็น ก็คือเดือน12นักเรียนจะเห็นไหมครับว่าเขาเขียนว่าเลข12นะครับ เดือน12นะครับ เดือน12โอเคครูเอาไว้ตรงนี้นะครับเดือน12ก็คือเดือนธันวาคมนะครับ คุณครูก็จะจบตรงนี้แล้วนะครับ ครูก็ขอย้ายนะครับ ข้อนี้เราจะทำได้แล้วนะครับโอเค เดือนธันวาคม ปีคศ2020นะครับ ต่อมานะครับ150662นะครับ150662ก็คือ วันที่15เดือน6แล้วก็ปีพ.ศ. 2562เอา25บวกกับ62นะครับก็เป็น25คำว่าบวกก็คือเขียนติดกันนะครับไม่ใช่เอามาบวกกันนะครับไม่ใช่เอามาบวกกันจริงๆบวกกันก็คือเอามารวมกันเอามาเขียนติดกันนะครับในความหมายของครู วันที่15นะครับ แล้วก็เดือนนะครับ เดือน6นะครับเรียนเดือน6คุณครูก็ย้ายนี่นะครับเดือน6คุณครูก็นับเลยเดือน6นักเรียนจะเห็นว่า เดือน6ก็คือ ขอโทษนะครับคุณครูจะย้ายมาพื้นที่ที่มัน ไม่โดนปากกาไม่โดนดินสอนะครับเดือน6ก็คือ นักเรียนจะเห็นว่าเดือน6ก็คือเดือนมิถุนายนนี่นะครับเดือน6ปฏิทินอันนี้ดีนะครับมีตัวเลขให้เราเรียบร้อยนะครับ เดือน6ก็จะได้เดือนมิถุนายนนะครับ มิถุนายน แล้วก็ปีพ.ศ. 2562นะครับ ส่วนต่อมาอันนี้ก็ ลอกไปเลยนะครับเพราะว่ามันบอกคำตอบแล้วเพียงแต่ว่าเราต้องรู้ตัวย่อนะครับวันที่25เดือน นะครับเดือนกุมภาพันธ์เขียนคำว่า กุมภาพันธ์ให้มันถูกต้องก็โอเคแล้วนะครับ กุมภาพันธ์ไม่ต้องมีสระอุนะครับแล้วก็ปีพศพจุดสจุด2561นะครับ ต่อมา ข้อ5ก็คือวันที่นะครับ อันนี้ก็บอกอยู่แล้วนะครับวันที่3เดือนเมษายนปีพศ2563นะครับวันที่3เดือน เมษายนพศ2562นะครับ วันที่19นะครับ เดือนสิงหาคมนะครับสคก็คือ สิงหาคมนะครับนักเรียน แล้วก็ปีพศ2563นะครับ ต่อมานะครับนักเรียน ครูย้ายนี่ไปทางนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ ในข้อที่7นะครับ มันก็บอกอยู่แล้วว่าวันที่25นะครับวันที่25ตุลาคม อ๋อต้องเขียนคำว่าเดือนด้วยนะครับเหมือนกับข้อ ไม่ต้องขอโทษนะครับนักเรียนครับมันไม่ต้องเขียนคำว่าเดือนนะครับ ไม่ต้องเขียนคำว่าเดือนนะครับคุณครูก็เขียนไปเพื่อความชัดเจนแต่ไม่ต้องเขียนนะครับ เราเขียนตุลาคมไปเลยนะครับ ทุกข้อ แล้วก็พศแต่ว่าพศก็ต้องเขียนนะครับ2561คุณครูก็ไม่เข้าใจอย่างหนึ่งนะครับว่าทำไมเขียนวันที่ แต่ไม่เขียนเดือนแต่เขียนพศ นะครับไม่เข้าใจนะครับแต่ว่าทำไม ถ้าไม่เขียน มันก็ควรจะเขียนให้หมดถ้าไม่เขียนก็ควรจะไม่เขียนเลยนะครับแต่ว่าก็ช่างมันนะครับนักเรียนเอาตามหนังสือว่านะครับ คือกฎเกณฑ์บางอย่างนักเรียนครับเราอย่าไปยึดติดนะครับเราก็ต้องรู้จักคิดดัดแปลงแก้ไขนะครับเราก็ต้องมีความเห็นโต้แย้งได้ เราจะได้ ถือว่าพัฒนาหรือเจริญหรือมีความคิดสร้างสรรค์ ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีนะครับ การโต้แย้งไม่ใช่สิ่งที่ไม่ดี แต่ถ้าเราโต้แย้งแล้วมันก่อให้เกิด ประโยชน์ มันก็ถือว่าดีนะครับนักเรียน ก่อให้เกิดประโยชน์หมายถึงประโยชน์ไม่ใช่เฉพาะตัวเรา หมายถึงประโยชน์สำหรับผู้อื่นด้วยนะครับนักเรียน อันนี้คุณครูก็ได้ แสดงให้เห็นถึงการโต้แย้งที่เหมาะสมนะครับ เราโต้แย้งได้แต่เราอย่าไปโกรธนะครับ อย่าไปโกรธอย่าไปอะไรนะครับ นักเรียน เราโต้แย้งตามเหตุผลช่วยกันพัฒนานะครับ ประเทศชาติของเรา โอเค ต่อมานะครับ ในข้อ 8 นะครับ นักเรียนมันก็ วันที่ 1 เดือน 7 ปี 2019 อันนี้คือเป็นปีคริสตศักราชนะครับ ปีคศนั่นเองครับ วันที่ นะครับ 1 เดือน 7 เดือน 7 นะครับเดือน 7 นี่คุณครู ลบคำว่าเดือนออก คุณครูจะขยายตรงนี้นะครับนักเรียน คุณครูจะขยาย นักเรียนเห็นไหมครับ เดือน 7 เดือน 7 ก็คือเดือนกรกฎาคมนะครับนักเรียน เดือนกรกฎาคม คุณครูขอหดนี้ก่อนนะครับ เดือนกรกฎาคมนะครับ กรกฎาคม กรกฎานะครับ คม พศ นะครับ พศก็2ไม่ใช่พศนะครับ ก็เป็นคศนะครับคศ เป็นปีคริสตศักราชนะครับคศ 2019 เอา 20 บวกกับ 19 เข้าไปนะครับ 20 บวก 19 นี่คือปีคริสตศักราชนะครับ หลักการ โอเค ข้อสุดท้ายนะครับ ก็เป็นวันที่ 29 เดือนอะไรครับ เดือน 10 นะครับ เราก็ขยายดูนะครับ เดือน 10 เดือน 10 นักเรียนจะเห็นว่าถ้ามองก็คือตุลาคมนะครับ ปี 2521 นะครับ ปีพศ 2521 เดือนตุลาคม ไม่ต้องเขียนคำว่าเดือนนะครับ ตุลาคม พศ 2520ขอโทษนะครับ 2561 นะครับ ให้เขียนวันเดือนปีที่ผลิตและวันหมดอายุจากฉลากนะครับ วันเดือนปีที่ผลิตนะครับ นักเรียนเราก็ไล่ตามข้อ1มาเลยนะครับ ขยายนิดนึงนะครับ วันผลิตก็คือตรงเนี้ยนะครับ ตรงเนี้ยเขาบอกวันผลิตอยู่แล้วนะครับนักเรียน วันที่ 13 เดือน 2 62 วันที่13นะครับ วันที่13นะครับ เดือน2ก็คือเดือนกุมภาพันธ์นะครับ เดือนกุมภาพันธ์ ไม่ต้องเขียนคำว่าเดือนนะครับ กุมภาพันธ์ แล้วก็ ปีพ.ศ.นะครับ 2562วันที่หมดอายุก็คือวันที่นี่นะครับวันที่หมดอายุ วันที่15นะครับนักเรียน แล้วก็เดือนกุมภาพันธ์เช่นกันนะครับเป็นเดือนเดียวกัน แล้วก็ปี2พ.ศ.นะครับ2562หมายความว่า อันเนี้ยมันมีเวลาแค่2-3 วันนะครับวันที่13 14 15นะครับ ซื้อมาต้องรีบทานเลยนะครับเดี๋ยวจะเสียตังค์ฟรีนะครับเพราะมันจะหมดอายุนะครับ แต่ถ้ากินไปนะครับอันตรายนะครับนักเรียนอย่าไปกินของที่หมดอายุนะครับ วันผลิตนะครับอันนี้วันผลิตก็คือเดือน5วันที่5เดือน9ปี18 2018นะครับ คุณครูก็ จะขออนุญาตใส่ปฏิทินไว้นะครับ ไว้ตรงข้างๆนี้นะครับ เอาไว้ดูนะครับ วันที่ผลิตก็คือวันที่5นะครับ คุณครูลดปากกาหน่อยให้มันบางลงหน่อยครับ วันที่5นะครับ แล้วก็เดือน9เดือน9นักเรียนดูนี่นะครับเดือน9ก็คือเดือนนี้นะครับกันยายนนะครับนักเรียน กันยายน แล้วก็ปี อันนี้เป็นปีอะไรครับ ปีคศนะครับ เราก็ต้องเขียนคศ20แล้วก็ตามด้วย19นะครับ ส่วน ขอโทษนะครับอันนี้เป็น ปี18นะครับ วันที่5ปี18ส่วน วัน ที่หมดอายุก็คือวันเดียวกันนะครับเดือนเดียวกัน เดือนกันยายนนะครับ แล้วก็ปีคศ แต่ว่าถัดมาอีกปีหนึ่งนะครับก็คือ2019นะครับนักเรียน จบไปแล้วนะครับในข้อ2คุณครูจะค่อยๆทำมานะครับ คุณครูย้ายปฏิทินมาตรงนี้ก่อนนะครับ เพื่อจะใช้งานนะครับในข้อ3วันที่ ผลิตก็คือ วันที่นะครับ 28นะครับ เดือน 11 เดือน 11 ก็คือ เดือน 11เดี๋ยวดูก่อนนะครับ เดือน 11 ก็คือเดือน พฤศจิกายนนะครับเดือน 11 ก็คือเดือน พฤศจิกายน พฤศจิกายน ปีพศนะครับปีพศ 2564นะครับ ขอโทษนะครับ2561ตามปฏิทินนะครับ2561แล้ววันหมดอายุก็คือวันที่ นักเรียนดูตรงนี้นะครับวันที่30เดือน3 30เดือน3คือเดือนอะไรครับเราก็ดูปฏิทินนะครับ เดือน3ก็คือเดือน นักเรียนดูนี่นะครับเดือนมีนาคมนะครับ เดือนมีนาคม แล้วก็ปีพศนะครับ2562นะครับ2562จบไปแล้วนะครับในข้อ3คุณครูขอย้ายไปทินมาตรงนี้ในข้อ4นะครับ วันที่ผลิตก็คือวันนี้นะครับ30 12 19ก็หมายความว่า วันที่30เดือน12นะครับ เดือน12เรารู้กันอยู่แล้วว่าเดือน12ก็คือเดือนธันวาคม เดือนต้นปีกับเดือนท้ายปีเนี่ยเรามักจะรู้นะครับ เรามักจะรู้นะครับ แล้วก็ถ้าใครไม่รู้ก็ดูไปที่ปฏิทินเดี๋ยวก็รู้นะครับ19 19ก็คือ20บวก19นะครับนี่คือปีคศนะครับ20บวก19นะครับเราไม่ต้องใช้ปฏิทินเลยนะครับข้อนี้ แล้วก็30 07วันที่หมดอายุก็คือวันที่30นะครับ เดือน7เดี๋ยวเราจะดูปฏิทินนะครับวันที่30เดือน7เดือน7คือเดือนอะไรนักเรียนดูตรงนี้นะครับ เดือน7คือเดือนอะไร โอเคเห็นแล้วนะครับนักเรียน เดือน7ก็คือ อันนี้เลยครับกรกฎาคมนะครับ ปีต้องเป็นปีคศนะครับเพราะว่า ก็คือ20บวก20นะครับ ปีคศ2020นะครับ คุณครูก็จบไปแล้วนะครับข้อ4นะครับคุณครูก็จบข้อ4ลงไปแล้วนะครับคุณครูย่อปฏิทินให้เล็กลงนิดนึงนะครับ โอเค เติมคำตอบนะครับใบบัวซื้อขนมมาวันที่28นะครับ ใบบัวซื้อขนมมาวันที่28กันยายน2562อีก2วันหมดอายุขนมจะหมดอายุวันที่อะไหรครับ28 29 28 29 30จะหมดอายุวันนี้นะครับ อีก2วันวันที่1ก็คือ วันที่29วันที่2ก็คือวันที่30เพราะฉะนั้นเดือนอะไรครับก็ต้องเป็นเดือนกันยายนเหมือนเดิมนะครับ แล้วก็ปีคศก็ต้องเป็นปีเดิม2562นะครับ ส่วน ยาชนิดหนึ่งวันที่30พฤษภาปี2562นะครับ อีก1ปีต่อมา1ปีต่อมาจะหมดอายุนักเรียนครับข้อนี้นะครับนักเรียนค่อยๆคิดนะครับ การที่จะมาครบรอบถึงวันที่ถึง1ปีนั้นก็จะต้องเป็นวันที่29นะครับเดือนพฤษภาคม นะครับ เดือนพฤษภาคม ครูขออนุญาตเพิ่มหมึก เดือนพฤษภาคมนะครับ แล้วก็ปี2563นะครับ นักเรียนค่อยๆคิดนะครับ ครบปีมันก็วิ่งมาจน ก่อนที่จะถึงวันนี้นะครับ1วันมันก็จะครบปีนะครับ แม่ซื้อเค้กมาวันที่5มิถุนาปี2562หมดอายุวันที่8เดือน6ปีเดียวกันนะครับ เดือน6ก็คือเดือนอะไรครับนักเรียน เดือน6นักเรียนดูนะครับ คำว่าเดือน6ก็คือเดือน นักเรียนเห็นไหมครับเดือนมิถุนายนนะครับก็คือเดือนเดียวกันนะครับนักเรียน คือเดือนเดียวกันนะครับเขาเขียนเป็นเดือนตัวเลขให้เราต้องไปดูปฏิทินนะครับก็คือเดือนเดียวกัน เพราะฉะนั้น วันที่5ซื้อมาวันที่5 6 7 8อีกกี่วันหมดอายุ อีก1วันหมดอายุอีก2วันหมดอายุ อีก3วันก็คือต้องตอบว่าอีก3วันนะครับ นับไปข้างหน้าไป1วันที่1วันที่2วันที่3ก็อีก3วันถึงจะหมดอายุนะครับ จบแล้วนะครับนักเรียนในแบบหัดเรื่องปฏิทิน 7.3 นะครับ